ง บุญญาบารมีหลวงพ่อแผ่กังวานให้อีสานได้ร่มเย็นเป็นที่พึ่งทางใจและกายให้อบอุ่นหลายบ่ย่านทุกข์ยากปากหมอง
วันวังน้ำเย็นคนสากันหลวงพ่อสุริยันท่านเมตตาสร้างวันสร้างธรรมทั่วตากาศิลาเจดีย์ล้ำค่ามาสีสารคามเทวดาเดินดินลุ่มลำน้ำชีทอดกฐินแต่ละที่เป็นร้อยล้านพระกลิ่งนั่งเมืองที่พ่อสร้างให้ลูกให้หลานชื่นบ้านบ่เจ็บบ่จน บุญญาบารมีหลวงพ่อแผ่กังวานให้อีสานได้
ไปแล้วเราไม่สามารถ เอากลับคืนมาได้ นะครับ หลับไม่ตื่นคือคนที่หลงไหล อยู่ในวัย ในความไม่มีโลก ในทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้คิดว่าจะ ทำอะไรที่ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่ส่วนรวมแก่สังคม แก่ประเทศชาติแก่ประเทศชาติอย่างนี้เป็นต้น นั่นคือ คือความมืดนะ มืดบอดนะไม่ไม่สามารถมองไปมาเห็น ไฟไม่ดับหลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีนะสังขารของเรานั้นผ่านไป